สิบขึ้นไปก็คุยได้อยู่
โอ้สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
โดย
โอ
โดยคุย้ได้
โดยเอ้าเพิ่นห้าสิบหกสิบนี่แก่ได
แกก็บ่เป็นหยัง
โดยคุยได้บ่
คุยได้
อืมเอ้าเพิ่นอายุหลายแน่แล้วเจ้าจังว่าสิสามารถคุยนำเพิ่นได้โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่สิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาต่างประเทศกะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วคือเก่าเนาะวันนี้สาวแก้วก็ได้เดินทางมาอ่าไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยมาพ้ออ่าสาวคนหนึงว่าซั่นเนาะแต่ว่าสิเป็นผู้สาวหรือว่าแม่ฮ้างเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเคสใหม่แน่พี่น้องเนาะเป็นเคสแรกที่ว่าสาวแก้วได้เข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเนาะก็ยังบ่ได้ไผเคยถ่ายทำเพิ่นจักเทื่อเนาะเรื่องราวรายละเอียดเฮาก็ยังบ่ฮู้กาสาวแก้วก็สิพาพี่น้องเข้าไปถามเรื่องราวคร่าวๆจากเพิ่นเลยพี่น้องเนาะว่าเป็นผู้สาวหรือว่าแม่ฮ้างโอเค ไปเบิ่งไปชมมาพร้อมกันเลยพี่น้องเนาะตอนนี้สาวแก้วก็มาฮอดเฮือนฮอดซ่านของทางเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาฮอดให้ฮอดหน้าเพิ่นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้ทักทายสบายดีเพิ่นก่อนโดยอ่ะสบายดี
สบายดี
โดยมาเด้อก็มาอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เฮาได้มาถ่ายทำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาบ้านเพิ่นก็เลยมีคนแนะนำมาว่าซั่นเนาะก็ขออนุญาตถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก่อนเจ้าชื่อหยังเนาะ
ชื่อไผ่
ชื่อไผ่
โดย
โดยอายุจักปีแล้วก็
<laughs> ว่าสามสิบปลายนี่แหละ
ปลายมันจักปีเด้เนาะเป็นเอื้อยเฮาดูว่าน้องโอ้เป็นเอื้อยเนาะ
สามสิบห้า โดย
ขอขออนุญาตเอิ้นเอื้อยก็ได้กันเนาะทางเอื้อยไผ่เพิ่นโดยคือว่ามีลูกมีผัวมีครอบมีครัวแล้วบ่
โดย มีกับป้าไปแล้ว
โอ้เคยมี
เคยมีแต่ป้าไปแล้ว
โดย
ป้าแต่ลูกยังน้อยๆโสด
ตอนนี้โสด อืมโสดมาจักปีแล้ว
โสดมามันก็สามสี่ปีนี่แหละ
อืมลูกจักปีจักคนลูกน่ะ
ลูกคนเดียว
ผู้หญิงบ่ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
โดย
โอ้จักจักปีก็จะบอกนี่
ลูกหาปี
ห้าปีป้ากับผัวได้ประมาณสี่ปีบ่
โดย
อืมแต่ลูกเป็นยังน้อย
โดย
อืมโดยโดยคนบ้านได้ผัวน่ะ
คนลูกน้อย
โดยก็คือว่าทางเจ้านี่อ่าก็แต่เลิกกับลูกกับผัวสี่ปียังบ่เคยสร้างครอบครัวเลย
ยัง
อ้าว <laughs> เป็นอะไรจังว่าบ่สร้างครอบสร้างครัวบัดนี้
ย้านเพิ่นบ่ฮักบ่แพงลูกนี่แหละเอามาก็ได้
อ๋อ
ลูกยังน้อย
โดยโดย
ลูกดื้อ
อื อันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เจ้ากะ
เฮ็ดก็เฮ็ดกับเอื้อยน้อง
อืม
เอื้อยน้องพาเฮ็ด
ออกเรือนต่างน่ะบ่
ออกเรือนต่างแล้วแต่ยังอยู่นำแม่อยู่เพราะว่ามีแต่กกสาวเฮือน
อ๋อแต่สาวน่ะตั้งแต่ผัวยังคุณบ่
ตั้งแต่ผัวยังอยู่นำ
โดยโดยโดยก็เลยตอนนี้ก็ยังอยู่นำแม่อยู่
ยังอยู่นำแม่อยู่
โดยอยู่นำเพื่อนนี่มีกันจักคนจ้ะ
อยู่หลายคนหั้นแหละหักบ่มีไผอยู่นำไปทำลาทำงานเบิด
อ๋อมีแต่เจ้าอยู่นำแม่ เอ้าบ่มีผัวก็ยังอยู่นำแม่
กับหลานกับลูกนี่แหละ
<laughs> เออ
ป้าไปผัดบ่มีผู้อยู่นำแม่บัดนี้
อ๋อโดยโดยโดย
ผัดลูกมันยังน้อยพร้อม
แม่น
ก็เลยอยู่นำลูกก่อน
เราก็คิดอีตนลูกเนาะ
โดย
โดยจักหน่อยเป็นกำพร้าแม่อันกำพร้าพ่อได้สิเป็นกำพร้าแม่อีกเนาะ
โดย
โดยพ่อเพิ่นก็บ่ได้ข่าวคราวมาบ่
บ่เห็นเขายังบ่ถาม
อืม เอ้าอ้าวนี่บ่ลูกชายน่ะ
โดยสวัสดีลูกล่ะ
อ่าสบายดีลูก
สบายดีสบายดีจ้ะ
เอ อคือเป็นตาแพงแท้นี่ของเฮียนอยู่บ่ลูก
ข่าวบ่ลูก
เก้าเก้าหมูอุ่น
ข่าวบ่อื่น
เขามื้ออื่น
อืม
โอ้
ข่าวบ่ลูกจะข่าวบ่เพิ่นสิซื้อปึ้มให้ข่าวบ่
เอาหมูอุ่น
เขามื้ออื่น
อืม
โอ้แม่นอยู่บ่เขามื้ออื่นนะฮะ
อืม
แม่นบ่มองกล้องแหน่ลูก
อื ม
มองกล้องแหน่
<laughs>
มองกล้องคำอยากเข้าโรงเรียนนะ
อ่าจงใจเพิ่นอยากเข้าโรงเรียน
ว่าหวังดูอยากได้หยังแหน่
อยากได้หยังบักล่ะ
อยากได้หยังเข้าโรงเรียน
เข้าโรงเรียนน่ะหึ
หืม
ในกลุ่ม
อยากได้ปึ้ม
อยากได้ปึ้มอยากได้หยังอีก
ในจุดแรกที่ปีหน้าไปเอง
ฮะเอาดังๆดู
อยากได้ปึ้มอยากได้รถฉีดน้ำไปเอง
โอ้รถฉีดน้ำก็มีบัดนี้เออ <laughs> เออตามภาษาเด็กน้อย
จะลมปากมา
มีแต่อยากได้แต่ของหลิน
บ่โอ้ย
ในต้นลมปากมา
อืมเอ้า
ได้บ่
เป็นหวัดบ่ลูก
เป็นหวัดบ่
อันคือว่าเจ้าก็มาหน้าคุมื้อบ่
มานาคู่มื
อืมย่างมาบ่คือว่าขี่รถ
อย่างมา
ย่างมาอ่
โดย
ยัง
า
เอาลงลูกล่ะ
ไกลสมควรเนาะ
อย่าดื้อ โดย
อืมบ่มีรถมีรางบ่เนาะ
บ่มีแม่เจ็บกระตุนกระโตก็เลยมานาแทนเพิ่นแม่อยู่เฮือน
อืมเอาแม่ไปทางไหนซะ อืมแม่อยู่เรือนเลยเจ้ามานา
โดย มานาแทนเพื่อนเพิ่นมาบ่ได้
โดย
มันเป็นหนิ่ว
อืมเพิ่นก็เป็นพยาธิแน่
โดย
แต่พ่อเพิ่นยังว่าปะแม่ไปบ่ได้เนาะ
โดย
อืมเป็นจั่งใด
อืม
เอ้า
ลูกก็ลูกดื้อ
<laughs> ก็อย่าเพิ่นเนาะตามประสาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยก็บ่ถือสาเพิ่นอืมก็คือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้หลายอยู่บ่แต่ละปี
ก็ได้ร้อยสอบก็เฮ็ดสามคนสี่คนก็ปันกันผู้ละสามสามสิบสอบ
อ๋อโดยโดย
เพราะว่าเฮ็ดกับลูกลูก
อืม
ลูกของลูกน่ะน้าสาวพามาเฮ็ด
โดยเอ้า
พอได้เขาคาดเขาไถให้
คือว่าเรือนเจ้าบ่มีผู้ชายบ่
บ่มีแล้วก็เอื้อยบ่กินนี่เด้มาเฮ็ดนำเอื้อยก็บ่มีผัวเอื้อยบ่กินนี่หาแต่เอา
เอื้อยก็บ่มีผัวอีก
โดย
อ้าวทางเจ้าหากอยู่นำกันมาเฮ็ดนานำกัน
โดย
บ่มีผู้ไทย
โดยบ่มีผู้ไทย
ทางเจ้าก็บ่มีผัวทางแม่ก็บ่มี
โดยแม่ก็บ่มี
อืมพ่อบ่มีเนาะมีแต่แม่แต่ว่าพ่อเพิ่นเสียไปแต่โดนแล้วบ่
บ่มี โดยเสียไปแต่ยังน้อย
อืมโดยๆๆก็คือว่าตอนเราต้องเอาคนมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเนาะ
ๆโดย
โดยอ่าเอามาเฮ็ดนานำนี่ก็ต้องได้ปั้นข้าว
ปันสามพูด
อืมแล้วกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
ก็บ่กุ้มแหล้วหากิน
อืม
เบิดแล้วก็ได้
คุมื้อนี้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังจ๊ะ
แนวนี้บ่
โดย
ไปหาทางป่าทางหยังมีคนจ้างทางป่าก็ไปทางป่า มีคนจ้างกนมันก็ไปกนมัน เสียหญ้ายางแบบนี้
อ๋อโดย
โดยใส่ปุ๋ยยาง
เพิ่นจ้างเป็นวันบ่หรือว่า
จ้างเป็นวัน
วันเท่าใดทางนี้
ช่วงนี้ก็วันละแสน
อืมโดยๆก็คันว่ามีผู้จ้างเรื่อยก็ใครอยู่เนาะ
โดย
พอได้ค่าข้าวต้มขนมให้ลูก
โดย
แต่ว่าโดนๆเพิ่นสิจ้างเทื่อหนึ่งเนาะ
โดนจ้างเทื่อหนึ่ง
อืมโดยๆ
โดนจ้างเทื่อหนึ่งก็ถ้าว่ายากแบบซี้บ่มีผู้มาแบบซี้ก็บ่บ่ได้ไป เพราะว่าแม่มาบ่ได้ก็ได้แม่มาได้ก็แม่มาแทนแล้วก็ได้ไปรับจ้าง
อ๋อ โดยๆๆคันว่านั่นก็แม่นบ่ได้นั่นนะเนาะคันซั้นก็แม่นบ่ได้ไป
โดย โดย
อืม
ข้าวต้มขนมลูกก็คุมื้อ
แม่นเด็กน้อยเนาะ
โดยบ่ได้กินก็ให้
เขาบ่รู้หรอกว่าเราบ่มี
โดย
อืมโดยก็คือว่าเจ้าก็บ่ได้คิดอยากสร้างครอบครัวแบบว่าเป็นแบบพระมีผู้มาพึ่งพาอาศัยมีผู้มาเลี้ยงลูกช่วยบ่หรือว่าเจ้าเลือกบ่จั่งใด
ก็ ก็คิดอยู่เอามามันก็ย้านมันคือเก่า
เอ้าเป็นจั่งใดจั่งปะร้างกับผัวน่ะ
มันบ่ถูกบ่ต้องกันนี่แหละผัวลิ้นผัวกิน
โอ้โดยๆลิ้นสาวบ่
บ่ได้ลิ้นสาวหักลิ้นตัวนั้นนะ
อืมดิลิ้นสิ่งบ่ดีบ่ดีเนาะ
โดย
โดยก็คือว่าแหละบัดอยากคิดอยากอ่าสร้างครอบครัวใหม่ผัดย้านเพิ่น
บ่ฮักบ่แพงลูก
อ่าเป็นคือเก่า บ่ฮักบ่แพงลูก
โดย
อืมก็คือว่าเรามาถ่ายทำนี่เราก็สิถามเนาะทางเอื้อยเปิดใจบ่หรือว่า เปิดใจ
เปิด โดย
โดย เปิดใจอยากมีคนคุยคนฮักเนาะ
โดย
ตอนนี้พร้อมที่จะอยากอ่าสร้างสาครอบครัวแล้วแม่นบ่
โดย
โดย เมื่อก่อนก็ยังบ่พร้อม
โดย ลูกก็ยังน้อยยังบ่พร้อม
อืม โดย ตอนนี้เมื่อยแล้วการเลี้ยงลูก
โดย
<coughs> ถามว่าเป็นจั่งใดการเลี้ยงลูกผู้เดียวนี่เมื่อยอยู่บ่ท้ออยู่บ่
เมื่อยท้อ
อืมโดย
เพื่อสิเลี้ยงใหญ่
โดยก็คือว่าแหละเนาะลูกเราก็เลี้ยงก็เลี้ยงคนเดียวบ่มีพ่อ
โดย
โดย เวลาลูกอยากกินข้าวต้มขนมก็โอ้ยเนาะจักสิหาได้พี่น้องเอ้ยบัดขาดเขินมาก็มีเนาะบัดเกิดขาดเนาะอืมคือว่าทางอ่าพ่อเพิ่นก็บ่ข่าวคราวมาหาเลย
โดย บ่ บ่ส่งข่าวส่งคราวแต่เลิกกันไปแล้ว
อ๋อก็บ่ได้ถามว่าเป็นจั่งใดลูกอยู่ดีมีแรงจั่งซี้ก็บ่
อืมเห็นเขาก็ฮอดบ่ถาม
อ้าวจั่งใดจั่งว่าแบบนั้นเนาะ
โดย
หรือว่าเพิ่นอ่าบ่อยากได้ลูกนำบ่เนาะ
เรื่องนี้ก็บ่รู้คือกัน
<laughs> เอ้าเนาะเห็นลูกตัวเองแท้ๆก็ยังบ่ถามพี่น้องคนเราก็สร้างเป็นแบบนี้ก็มีเนาะ
เออ โดย อือฮึ
ปกตินี่ บางคนก็สิยั่วเอาลูกแม่นบ่
แม่น ญาติพี่น้องเขาเห็นเขาก็ยังบ่ถามนะ บ่ได้ว่าแต่เขา
เอ้า อ๋องั้นบ่
โดย
อืม
พ่อแม่เขาก็ยังบ่ถามนะ เห็นลูกเห็นหลาน
โดยโดยก็คือว่า สมมุติว่ามีอ่าเจ้าเปิดใจแบบซี้มีคนมามักมาฮักโอ้ลมนี่อ่าเจ้ากะว่าสามารถคุยนำเพิ่นได้
ประมาณสามสิบห้าสี่สิบขึ้นไปก็คุยได้อยู่
อ๋อสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
โดย
โอ
โดย คุย้ได้
โดย เอ้าเพิ่นห้าสิบหกสิบนี่แก่ได
แก่ก็บ่เป็นหยัง
โดย คุยได้บ่
คุยได้
อืมเอ้าเพิ่นอายุหลายแน่แล้วเจ้าจั่งว่าสิสามารถคุยนำเพิ่นได้ความคิดของเจ้าหั้นนะ
จั่งสิกุ้มเราหั้นนะ
อืม
เด็กน้อยคือกันมันแบบย้านบ่กุ้มกัน
โดยก็เว้าง่ายๆคือเพิ่นเคยมีประสบการณ์มาแล้วบ่
แม่น โดย
โดยเพิ่นก็เพิ่นเคยมีประสบการณ์มาแล้วเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แน่เนาะ
โดย
เพิ่นก็อาจสิว่ารู้จักอยากสร้างครอบสร้างครัว
โดย
อ๋อเหตุผลที่น้องเพิ่นอายุหลายก็บ่เลือกเพิ่นว่าเนาะ
โดย
โดย เพราะว่าถ้าเอาอายุอันรุ่นเรานี่โอ้ยเนาะ <laughs> มีแต่เราได้เอาใจเขาบ่
โดย
ก็คือน้องเพิ่นเว้านะพี่น้องเนาะ โดย อายุกับ คือเว้านั่นแหละ
โดย
เขาเพียงแต่เขาคุยเข้าใจกันเนาะ
โดย
โดยอ่ะทางน้องเพิ่นก็เว้าบ่เก่งนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย
เว้าบ่เก่งบ่เคยเว้า
แม่ กับอีกอย่างเพิ่นก็ยังอายๆเขินๆแน่เนาะ
โดย
เพราะว่าเฮาก็หากะมาหาน้องเพิ่นครั้งแรกอ่ะน้องตัวลืมแล้วทางเอื้อยเพิ่น
อืม
โอ้เป็นทั้งเอื้อยทั้งน้องเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาก็มาครั้งแรกเฮาก็ยังบ่ฮู้เด้โดยแต่ทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็อายๆเขินๆเพราะว่าเพิ่นก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอเฮาเนาะ
อืม โดย
เฮาก็มาเป็นคลิปแรกพี่น้องเอ้ย ก็ถามเรื่องแบบนี้ก็ต้องอายเขินๆได้แบบมึง
อืม
โดยแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ พร้อมที่จะเปิดใจให้หนุ่มๆเข้ามาเนาะ
โดย
โดยเพิ่น แบบเพิ่นพร้อมที่อยากจะสร้างครอบสร้างครัวใหม่เนาะ
โดย
โดยอยากจะมีฮักฮักใหม่อีกครั้งคือเพิ่นเว้าเนี่ยเนาะ
โดย
โดย เพราะว่าอยู่โสดมากันหลายปีแล้ว
อยู่มาหลายปีแล้วโสดก็ได้ <laughs> สี่ปีแล้ว
โอ้ สี่ปีแล้วเนาะ
โดย
โดยอืมพี่น้องเอ้ยก็โดนพอสมควร ก็ถามตรงๆคุมื้อนี้ยังบ่ได้มีคนโอบคนลมบ่
ยัง ยังบ่มี
เว้าแท้
แท้
อ้าพี่น้องคนงามปานนี้ยังว่าบ่มีคนลม <laughs> จักว่าจะติจักว่า
บ่บ่ได้ติข้อยบ่ได้ค่อยไปใช้อยู่แต่ในบ้านในเรือนเลย
ยันว่า โอ้ซั่นบ่
อืม
ยันว่าโอ้ยบ่ลมดอกนำผู้นี้
บ่
อืม บ่ได้ติบ่ได้หยังเนาะ
อืมบ่ได้ติ
โดย บ่ได้ติแบบว่ามีเอ่อผู้ว่าเฒ่าบ่ประมาณนี้เนาะ
บ่เฒ่าเฒ่าหนุ่มก็บ่ได้ติ
ขอเพียงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้
เฒ่าแฮ่งดีแม่น
เอ้าแล้วใดยังว่าเฒ่าแฮ่งดี
มันจั่งสิได้ อั่น ปรับความเข้าใจกันง่ายเด้
โอ้โดยโดย เพิ่นว่าเฒ่ามันแฮ่งดีเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เพิ่นจั่งรู้จักเอาใจเราได้บ่โอ้ย
แม่น
<laughs> ทางสแก้วก็รู้คือกันพี่น้องเอ้ย
อืม
เออปกตินี่มีแต่อยากได้อันคนหนุ่มเด้เนาะ
คนหนุ่มบัดเราเอาใจเขามา
แม่นอ่ะแต่ผัวก่อนนั้นอายุหลายกว่าเจ้าบ่คือน้อยกว่าเจ้า
อายุก็สิพอๆกันนี่แหละ
อ๋อสัมพอจั่งไปกันบ่ได้เนาะ
โดย
อืมกลับมาอยากมีฮักใหม่บัดนี้ต้องเอาดื่นเฮาแน่
โดย
โอ้ย อ่าจำกัดอยู่บ่แบบว่าอ่าผู้บ่าวไทยบ่ผู้บ่าวลาวบ่ต่างประเทศบ่แบบนี้คุยได้บ่
คุยได้
โดย ต่างประเทศก็เอาเพียงแต่พูดคุยแบบว่ารู้ภาษากันเนาะ
โดย
สมมุติว่ามีอ่า ผู้บ่าวไทยเขาเข้ามาจีบมาโอ้มาลมได้เพิ่นอยากได้ให้เจ้าไปอยู่พุ่นเด้
อยากให้ไปอยู่พู้นบ่
แม่น
ก็ไปได้
เนาะโดยโดย
ถ้าว่าคุยเข้าใจกัน
ม ขอเพียงแต่พูดคุยโอ้ลมเข้าใจกันเนาะ
โดย
แม่น ทางน้องเพิ่นก็พร้อมสิไปอยู่นำอยู่พี่น้องเนาะ อ้า บัดนี้เพิ่นสิได้เป็นสะใภ้ไทยบ่เนาะ
<laughs>
ในเมื่อสาวลาวพูดคำนี้ออกมาว่าจั่งใดเนาะหนุ่มอ่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเราพี่น้องเอ้ย ต้องรีบจองเด้อเนาะ โดยเพราะว่า อ่า ช่วงนี้มันก็ห้วยหนาวๆได้อยากหาคู่หาคิงนี่เนาะ
โดย
โสดมาโดนได้พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ได้มีคู่มีคิงเพิ่นว่า เพราะว่าเราทุกข์เรายาก เราอยู่แต่ไร่แต่นาเนาะ
โดย โดย
โดย ก็บ่ได้อ่าแบบว่าบ่ได้ไปหาดินหาเที่ยว
บ่ได้ไป
อืม โดยโดย
ตื่นยามมื้อเช้ามาก็มานา ยามมื้อแลงก็เมือ ก็ค่ำแล้ว บ่ได้ไปไส
นำเรือนน่ะบ่ได้มีรถจักรบ่
บ่มี
อ๋อ แต่ละมื้อต้องได้ย่างมา
ย่างมา
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ละมื้อก็ไกลสมควรอยู่เนาะ ได้บ่หลักหนึ่งเจ้าอะ
โดย ก็จะประมาณนั้นแหละ
อ้าย ถ้าข้อยขี่รถมานี่ก็โอ้ยไกลสมควรอยู่เดะ
อืม อือฮึ
เนาะ เอ้า ไก่หากะตากไข่ได้บัดนี้ ของอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ แบบอ่าอยู่ธรรมชาติแน่พี่น้องเอ้ย
โดย
ตอนนี้เราก็สัมภาษณ์น้องเพิ่นก็อยู่นา เพราะว่าเราก็เข้าไปเรือนได้แต่บ่พ้อ เพิ่นบ่ค่อยอยู่เรือนเนาะ
โดย
เพิ่นน่ะบ่ได้ค่อยอยู่เรือนพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะอยู่แต่ไร่แต่นานี่แหละ แบบซี้แหละเนาะสาวบ้านๆพี่น้องเอ้ย
โดย
แบบงามก็งามธรรมชาติ
อืม
งามแบบบ่ได้แต่ง โดยอือ อ้าวลืมถามมันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
โอ้ยกินกับหยังเด้มื้อนี้
กินข้าวกับอ่อมบอน
เออ คือว่าได้หากินที่สิสำบายอยู่เนาะอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
โดย หาขุดกะปูกิน หาสอน
อ๋อสอนกุ้งบ่
โดย
สอนอยู่ห้วยอยู่หนอง
ลงสอนในนห้องนี่แหละในหนอง
อืมโดยโดยมันก็สิง่ายกว่าอยู่บ้านอยู่พี่น้องเนาะ
โดย
อืม มาเด้อเนาะถ้าใครสนใจ หรือว่าอยากติดต่อมาทางมาหาน้องอ่า น้องน้องไผ่บ่
น้องไผ่โดย
เอื้อยไผ่พี่น้องเนาะ ติดต่อมาหาเอื้อยไผ่เพิ่นอยากสนใจ อยากติดต่อมาหาเอื้อยไผ่เพิ่นก็ ติดต่อเข้ามาทางช่องสแก้วบ้านเฮาได้เด้อเนาะ โดยสแก้วพร้อมจะเป็นสะพานบุญหรือสะพานหักให้พี่น้องเอ้ย โดย อ่าคือว่าอัน ทางอัน เจ้าอันว่า เปิดใจแบบนี้นี่พร้อมสิให้เฟซให้ LINE บ่หรือว่าจั่งใด
พร้อม
โดยถ้าพร้อมแล้วสิเอาเป็นหลังไมค์เนาะ
โดย
โดยคือว่าหน้าไมค์อ่าหน้าไมค์นี่มันก็สิแบบ อ่ามันสิบ่สะดวก
โดย
เพราะว่ามีทั้งคนดีแน่คนบ่ดีแน่เนาะ
โดย
โดย เราก็สิขออนุญาตเอาหลังไมค์แน่พี่น้องเอ้ย โดย เอ่อตั้งแต่เจ้าอันเลิกกับลูกกับผัวเจ้าก็บ่ได้เคยไปทำงานอยู่ไทยบ่
เคยไปหักไปบ่ได้หึงไปสองเดือนสามเดือนแล้วก็กลับมาคิดฮอดลูกคิดฮอดแม่แล้วก็กลับมา
อ๋อโดยโดยไปบ่โดน
โดย
ถ้าได้กลับมาหาลูกหาแม่คือเก่า
โดย
โดยผ่านมาก็บ่ได้ไปเลย
บ่ได้ไป
<laughs> เพราะว่าคิดฮอดแม่คิดฮอดอันลูกเนาะ
โดย
แม่นพี่น้องเอ้ยบ่ติเพิ่นได้พี่น้องเนาะ
บ่มีผู้อยู่นำแม่นำลูกก็เลยกลับคืนมา
โดยเพราะว่าทางพ่อเพิ่นก็บ่มีแล้วเนาะ
โดยเพราะว่าแม่ก็แก่แล้ว
อืม แม่ก็เฒ่าแก่แล้วก็ต้องกลับมาดูแล
โดย
เอาเอ้ยน้องมีกันจักคนซะ
เอื้อยน้องก็มีสิบคนหักเขาเมื่ออยู่นำลูกนำผัวเบิด
ลูก
เอื้อยผู้บ่กินนี่เขาก็อยู่เฮือนเขา
อ๋อโดยโดยสิบคนเจ้าเป็นลูกผู้ที่
ที่เจ็ด
ผู้ที่เจ็ด
โดย
คือว่าเจ้านี่มีน้องอยู่สองสามคน
โดย
อ๋อโตะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าไปเฮือนไปอยู่เฮือนไปเฮือนมันแล้ว
โดย
อ่ามีเมื่อเฮือนลูกเฮือนผัวเนาะ
โดย
อืมโดยโดยเพิ่นก็เป็นลูกผู้ที่เจ็ดเนาะ
โดย
อืมโดยอ่ะว่าซั่นเราก็สิบ่รบกวนเวลาทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อนี้ก็มาเฮ็ดนามานานี่เฮ็ดหยังก็
มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อ๋อก็สิให้เพิ่นไปหาลัดเพิดครัวเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็รบกวนเวลาเพิ่นก็อาหลายพอสมควรแล้วเนาะก็
โดย
ขอขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นที่สละเวลาให้เราสัมภาษณ์เนาะ
โดย
โดยซั่นเราก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะโดยอะสบายด
สบายดีี
อ่าโอเคเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็คือไร่คือนาเพิ่นป้าพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่อันตามทุ่งไร่ทุ่งนาป้าบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยวันนี้เราก็มาพ้อเพิ่นอยู่ทางทุ่งไร่ทุ่งนาอ่าเราก็เข้าไปเฮือนเพิ่นแล้วแต่ว่าบ่พ้อทางเอื้อยเพิ่นก็เลยมาพ้อเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นาก็ถึงสิเป็นแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วแต่ก็บ่ได้อยู่เนาะก็เพราะว่า อยู่ทางนี้เพิ่นก็แบบว่ามีสวนมันหลายแหน่ก็ย้านงัวย้านควายไปเข้าสวนมันเพิ่นก็ต้องได้เลี้ยงว่าซั่นเนาะโดยก็เพิ่นก็เป็นผู้สาวสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องโดยถ้าใครสนใจหรือว่าอยากติดต่อเข้ามาก็สนใจทางเอื้อยเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาทางช่องสแกบ้านเฮาได้เด้อเนาะโดยหรือว่าอยากได้เฟซได้ไลน์ก็โทรเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยโดยสาวแก้วยินดีสิอ่าเป็นสะพานรักให้เนาะ โดยอาสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามรับชมคลิปนี้แน่พอเป็นกำลังใจให้สาวแก้วสร้างคลิปต่อไป โดยสำหรับคลิปนี้สาวแก้วก็กล่าวคำว่าสบายดี